สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่องฮันนา ฮานิ ชิชิแชลแนล มีแฟนคลับด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นะคะ เราจะมาดำน้ำให้ดูนะคะ
เอาดู
สุดยอดมาก
สวัสดี
อย่าลงลูก
อ้าว
โอ้ย ฮานี้ก็อย่าลอยไปไหน ฮานี้โอ้ยนี่นี่นี่
<laughs>
อยากไปกินเนื้อ
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้มือ กับพี่แฟนอยู่อะไรอะ
อยู่ไร่กาแฟที่ชะมด
อยู่ร้านกาแฟที่ชะมด
ไร่กาแฟที่ชะมด ไร่อะ โอ้ยตะโก ไปซื้อห่วงยางให้ไป คนเนี้ย โอ้ยมากอดฉัน